จะเอาศีล สมทานวิรัติสมตาวิรัติสมุเฉทวิรัติ ถ้าเราคิดนะเราเอาสมุเฉทดีกว่า อานิสงส์มากกว่า อานิสงส์มากกว่าสมทานสมตา เรางดเว้นขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง พระเจ้าท่านไปขอศีลกับใคร ที่ท่านไปบำเพ็ญเพียรอยู่แต่ละแห่งแต่ละแห่ง อย่างสมัยหนึ่งพระเจ้าเราไปบำเพ็ญเพียร เป็นดาบส เป็นนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติ อยู่ริมแม่น้ำ คงคา เมืองพาราณสี มีมงกุฎราชกุมารหนุ่มคนหนึ่ง พูดจาไม่ค่อยดีแล้วก็ไปเที่ยวอาบน้ำ พอไปเที่ยวอาบน้ำแล้วก็ พอฝนตั้งเขาข้างบนพวกบริวารเขาไปบอกว่า ฝนจะตก แล้วก็น้ำมันจะหลากมาถ้าฝนตกหาใหญ่ โอ้ไปพูดจากับพวกบริวารว่าเราเพิ่งลงน้ำเราจะมาบอกให้เราเลิกอะไรต่ออะไร พูดจาถากถางเขา พวกบริวารเขาก็เลยขึ้นไปอยู่ตลิ่ง พอน้ำมันมาในน้ำตกมาในคลื่นมาในนั้นไหลไปแล้วที่ พวกบริวารเขาสมน้ำหน้าส่งไปเลย ลอยน้ำไป สุดท้ายมาก็ไปได้ขอนไม้ขอนหนึ่ง เอาในขอนไม้นั้นก็มีงูด้วย ก็เกาะกันไปอยู่ในขอนไม้นั่นแหละ พอน้ำหลาก เอ้ามีหนู หนูก็มาลอยมาเกาะกัน เอ้ามีนกแขกเต้า ร่วงลงมา ลูกนกแขกเต้ายังบินไม่ได้ ก็เลยเกาะกันไปเลี้ยงกัน ดูกันไปทั้งงูทั้งหนูทั้งนกแขกเต้าแล้วทั้งมงกุฎราชกุมาร คงเป็นคนวัยรุ่นแล้วก็พูดจา ไม่ดี พอสุดท้ายมา ก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยไปอย่างนั้น <laughs> ผู้เจ้าเป็นดาบสก็เลยออกมาดู พอออกมาดูก็เลยโยนเชือกไป ให้เกาะเชือกแล้วก็ดึงเข้ามาตลิ่ง ทั้งงูทั้งหนูทั้งนกแขกเต้า ทั้งมงกุฎราชกุมาร ผู้เจ้าก็เอา นกแขกเต้าขึ้นก่อนเพราะตัวมันเล็ก ฤาษีเอานกแขกเต้าขึ้นไปแล้วก็เอาหนูขึ้นไป แล้วก็ให้งูขึ้นไป เสร็จแล้วก็ถึงเอามงกุฎราชกุมารขึ้นตลิ่งไป ไม่พอใจค่ะ เคืองใจ ว่าเขาทำไมไม่เอามนุษย์ก่อน ทำไมไปเอานกก่อน วันนี้ก็พอขึ้นไปถึงอาสม พอขึ้นไปถึงอาสมแล้วก็ ก่อไฟให้ฝิง <coughs> แล้วก็เอานกแขกเต้ามาฝิงไฟแล้วก็เอาหนูมาฝิงไฟ บอกงูให้เข้ามาฝิงไฟด้วยกัน แล้วก็ถึงให้มงกุฎราชกุมารเข้ามาฝิงไฟ บัดนี้ก็แจกอาหาร เอาให้นกก่อน แล้วก็ถึงให้หนูแล้วก็ถึงให้งู แล้วก็ถึงมาให้มงกุฎราชกุมาร แจกอาหารให้กิน แจกผลไม้รากไม้ให้กิน ก็คิดเคืองอยู่ในใจตลอด ว่าฤาษีตนนี้ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้สัตว์เดรัจฉานก่อนให้มนุษย์ ทำไมเราเป็นมนุษย์ไม่ได้กินก่อน ความคิดของมงกุฎราชกุมาร พอเลี้ยงน้ำแข็งแรงกันหมดแล้วทั้งนกทั้งหนูทั้งงู ในอาหารการกินอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วแข็งแรงกันนกก็บินได้ แล้วบัดนี้พวกงูพวกหนูพวกนกเขาก็ประชุมกันว่า เขาจะกลับไปถิ่นฐานของเขา เรานี่ มีสมบัติอยู่60 โกฏ ริมแม่น้ำนี่ เราถึงมาเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วให้ท่านฤาษีไปเอา สมบัติของเรา60 โกฏ และไอ้เจ้าหนูก็บอกว่ามีสมบัติอยู่ตรงนี้เนี่ย คุ้งน้ำนี่ ของเรามีอยู่30 โกฏ ให้ฤาษีไปเอา แล้วเจ้านกก็บอกว่าของเราก็มีสมบัติเราฝังไว้ตรงนี้เนี่ย ของเรามีอยู่ประมาณ30 โกฏเหมือนกัน เราถึงได้มาเฝ้าอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วพวกนี้เขาก็กลับไปถิ่นฐานของเขา ไอ้เจ้ามงคลราชกุมารก็ เลย จะไปเปล่าๆแล้วก็ยังไงยังไงอยู่ ก็เลยบอก กับฤาษีว่า ท่านฤาษีถ้าหาก หม่อมฉันได้เป็น ราชาธิราชได้สถาปนา เป็นราชาธิราชแล้วท่าน นิมนต์ท่านเข้าไปในเมืองพาราณสี หม่อมฉันจะมอบสมบัติมอบอะไรต่ออะไรให้ทั้งหมด ให้ตามสมควรของ นั่นเท่าที่ท่านเลี้ยงดูเรา พอพวกนี้ออกไปหมดแล้วก็เลยไป เรียก พญางู เราเป็นฤาษีเรามาแล้ว งูก็ออกมาหาเลย ออกมาหาว่าบอก พาไปดูนี่สมบัติอยู่ตรงนี้60 โกฏ โอ้เรายังไม่ประสงค์จะเอาไว้ก่อน ก็เลยไปหาพญาหนู ไปถึงก็เรียกพญาหนู เราฤาษีมาแล้ว เจ้าหนูก็ออกมาหา พอออกมาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยสมบัติเราอยู่ตรงนี้30 โกฏ แล้วก็เดินลงล่องลงไปที่ต้นไทรใหญ่ นกแขกเต้าอยู่นั้น พญานกแขกเต้าเรามาแล้ว นกแขกเต้าก็พาไปดูสมบัติ เนี่ยสมบัติเราอยู่ตรงนี้โอ้เราไม่ประสงค์ยังไม่ประสงค์ที่จะขุดเอายังไม่เอา เรามาลองใจพวกท่านเฉยๆ <coughs> ดูดาว ดาวประจำเมืองพาราณสี เศร้าหมอง แกก็เลยเข้าไปฤาษีเข้าไป ในเมืองพาราณสี กำลังเสด็จเลียบพระนครด้วย อยู่บนคอช้าง อยู่บนหลังช้างเลียบพระนคร เจ้ามงกุฎราชกุมาร พอเห็นตะฤาษีมา สั่งบริวารเอาฤาษีไปเฆี่ยน เฆี่ยนอยู่ตามสี่แยก พอเฆี่ยนทีหนึ่งฤาษีก็บ่นว่า ขอนไม้ มันยังซื่อสัตย์กว่ามนุษย์ที่อกตัญญู พอเฆี่ยนทีหนึ่งก็บอกว่าขอนไม้ มันยังซื่อสัตย์กว่ามนุษย์อกตัญญู พอเฆี่ยนไปเฆี่ยนมา เขาก็เลยสอบสวนว่ามันเป็นอะไรที่ว่าขอนไม้มันซื่อสัตย์กว่ามนุษย์ที่อกตัญญู โอ้มงกุฎราชกุมารตกน้ำไหลมา ไหล ประคองไอ้เกาะขอนไม้มาเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนเอาขึ้นมา ซุบเลี้ยงจนแข็งแรงจน อบอุ่นได้ไม่ตาย เฮ้ยเป็นอะไร ก็สมัยเพิ่นไปเป็นมงกุฎราชกุมารอยู่เพิ่นไปเที่ยวแม่น้ำแล้วก็ถูกน้ำหลากมาเราเนี่ยเป็นคนไปเอาขึ้นมาเลี้ยงชุบเลี้ยง จนแข็งแรงแล้วถึงเอาเขาส่งเข้ามาในเมืองเฮ้ย มัน อกตัญญูขนาดนั้นหรือ พวกข้าบริวารพวกนั้นเขาก็เลยเอาก้อนอิฐ เขวี้ยง อยู่บนคอช้าง โดนก้อนอิฐเข้าไปก็ร่วงลงมาเขาก็เลย ขยำซะเลย ตาย พอตายเขาก็เลย สถาปนาฤาษีนี่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ พอฤาษีได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้ววันนี้ก็ พาบริวารพาบริษัทบริวารไปเอางู เอาหนูเอานกแขกเต้ามาแล้วก็ไปเอาสมบัติขึ้นมา สมบัติในแผ่นดิน ได้มา120 โกฏ เอามาแจกจ่ายให้พลเมือง เลี้ยงดูงูดูหนู ดูนกแขกเต้า พอมาชาติปัจจุบันนี้บัดนี้ใคร ฤาษีก็คือผู้เจ้า งูคือพระสารีบุตร หนูคือพระโมคคัลลานะ ส่วนนกแขกเต้าคือพระอานนท์ มงกุฎราชกุมารคือพระเทวทัต คนอกตัญญู ตามกันมาทุกภพทุกชาติ ฉะนั้นเรา มาปฏิบัติเพื่อจะยกตัวเรา ให้พ้นไปจากวัฏฏะ อย่างผู้เจ้าไปเป็นฤาษีผู้เจ้าไปขอศีลกับใคร ผู้เจ้าไปเป็นพระเวทไปขอศีลกับใคร ก็มีแต่ถือสมตะไอสมทานวิรัติ งดเว้นขึ้นมาด้วยตัวของตัวเอง การสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ นั่นมันก็เป็นการถือศีลแล้ว ถ้าใจไม่คิดที่จะไปทำผิด ด้วยกายด้วยวาจาด้วย อย่างอื่น องค์มันไม่ครบเพราะใจเราไม่คิด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนมาปฏิบัติแบบนี้ เราจะปฏิบัติยังไง มาเริ่มต้นในการปฏิบัติ เราจะเริ่มต้นแบบไหน เรามาทบทวนถึงจตุนิมิต ของพระโพธิสัตว์ ทำไมพระโพธิสัตว์ถึงออกบวช เพราะเห็นอะไรเป็นสิ่ง สลดใจ ทั้งๆที่มเหสี ก็คือเพิ่งประสูติพระราหุล แล้วก็ เสด็จประพาสสวนอาจอุทยาน ไปเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บ เห็นคนตาย แล้วก็ถามนายชนะว่าเราจะต้องแก่อย่างนี้ไหม แก่ ไปเห็นคนเจ็บไข้ได้พยาธิเราจะต้องเจ็บไข้ได้พยาธิอย่างนี้ไหมเก็บไข้ ได้พยาธิ เราไปเห็นคนตายเราจะต้องตายอย่างนี้ไหมตาย เทวดามาสิงพระ นายชนะ แล้วพอไปเห็นสมณะนักบวชบัดนี้ นี่คืออะไรนี่สมณะนักบวช ท่านคิดต่อไปได้เลยว่า สมณะนักบวชเป็นบุคคลที่มีเวลา จะหาทางออกจากความแก่ความเจ็บความตายได้ เพราะเป็นบุคคลที่มีเวลา อย่างทุกวันนี้ ฆราวาสโดยทั่วไปเป็นบุคคลที่ไม่มีเวลา พระโพธิสัตว์เคยอุทานมาก่อนว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีเวลา มารอแก่รอเก็บรอตายเฉยๆไม่มีเวลาที่จะหาทางออก จากความ แก่ความเจ็บความตาย สมณะนี่เป็นบุคคลที่มีเวลาที่จะหาทางออกได้ มีมืด ก็มีสว่างเป็นเครื่องแก้กัน มีร้อนก็มีเย็นเป็นเครื่องแก้กัน ฉะนั้นมีที่แก่ที่เก็บที่ตาย ที่ไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายต้องมี พระโพธิสัตว์คิดต่อไปได้ กับพระราชวัง ดึกสงัดคืนนี้ ให้ไปเอาม้ากันทกะมาเราจะออกบวช บอกนายชนะ แล้วก็บอกม้ากันทกะ ว่าอย่าคำราม การทำหน้าที่ของม้ากันทกะเมื่อส่งเสด็จถึงที่ทรงผนวดแล้ว ก็หมดหน้าที่ของม้ากันทกะ ด้วยความปีติยินดี ว่าพระโพธิสัตว์จะออกบวช มากันทกะนายชนะพวกนี้มีแรงห้าสางสาร สามารถกระโดดข้ามกำแพง เมืองกบิลพัสได้ ขนาดกระโดดข้ามแม่น้ำกว้าง14เส้น กระโดดข้ามแม่น้ำ อโนมากว้าง14เส้น กระโดดข้ามแม่น้ำนั้นได้มากันทกะ มีแรงเรียกว่า กระโดดข้ามแม่น้ำกว้าง14เส้น เพราะพระโพธิสัตว์บอกว่าประสงค์ที่จะไปฝั่งโน้น เพราะ ทางฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้เป็นเขตเมืองกบิลพัส ถ้าฝั่งทางโน้นเป็นเขตเมืองราชคฤห์ ประสงค์ที่จะไปอยู่ทางฝั่งเขตเมืองราชคฤห์ เพียงแค่บอกมากันทกะว่าเราประสงค์ที่จะไปฝั่งโน้นเท่านั้นแหละ มาก็พากระโดดข้ามไปเลย ฉะนั้นถึงว่าการบวชของผู้เจ้าก็ถึงเกิดขึ้น จะหาทางออกจาก ความแก่ความเจ็บความตาย มันจะออกไปได้ยังไงต้องอาศัยความสงบ ต้องอาศัยกำลัง จิตจะต้องมีกำลัง ที่จะนำพาเราข้ามวัฏฏะ วัฏฏะนั้นเป็นของที่กว้างใหญ่ไพศาล เหมือนกับเราติดคุก เราติดคุกติดตารางนี่ มันมีวันที่กำหนด ถึงแม้จะติด20ปี30ปี50ปี60ปีก็มีวันกำหนด แต่การที่เราติดคุกอยู่ในวัฏฏะนี่ เราติดมาช้านานเท่าไหร่ เป็นอเนกชา คุกของวัฏฏะนี่พื้นมันเป็นทองแดงกำแพงมันเป็นเหล็ก เราจะทำง่ายๆมันออกได้เลย จะออกจากคุกของวัฏฏะ ไอ้คุกไอ้ที่เขาติดกันอยู่ใน พื้นแผ่นดินพื้นโลกนี่เขามีกำหนดปี ไอ้คุกของวัฏฏะนี่เรามีกำหนดปีหรือยัง เราจะมาเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ เรามองไปข้างหน้าดูสิกับมองมาข้างหลังดูสิ มันมีมองปัจจุบันดูสิว่ามันมีช่องทางที่มันออกไปได้หรือยัง เราข้ามวัฏฏะอันนี้ไปได้หรือยัง ข้าม นิวรธรรมข้ามโลกธรรม นิวรธรรมก็คือความเศร้าหมองของใจ เมื่อมีนิวรธรรมมีโลกธรรมความดีจะไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องข้ามพวกนี้ไปเพื่อว่าจะ ให้ความดีมันเกิดขึ้น ความสงบมันก็จะเกิดขึ้นถ้าเราข้ามพวกนี้ไป ถ้าเราไม่ข้ามพวกนี้ไปความสงบมันก็ไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นเราจะต้องหาทางที่จะจัดการกับมัน โดยธรรมชาติเรา ไม่มีความสงบ ไม่เคยหยุดนิ่ง จิตเราไม่เคยหยุดนิ่ง ฉะนั้นเราจะต้องหาทางให้มันนิ่ง บัดนี้แนวทางของครูบาอาจารย์มีอะไรบัดนี้ แนวทางของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ก็มีสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่งเป็นแนวทางที่จะเดิน สมถะคือทำความสงบ เราจะทำจาก อะไรให้มันเกิดความสงบ ลอง ตั้งจิตขึ้นมาดู ลำลึกถึงผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ลำลึกถึงบุญคุณผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายราชามหากษัตริย์เศรษฐีข้าบดีต่างๆผู้มีพระคุณทั้งหลายกับแผ่นดิน ที่ทำให้มีขอบเขตขันธสีมา ให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้ไปเป็นข้าทาสบริวารของใคร ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ตั้งแต่ สุโขทัยอยุธยา มาจนรัตนโกสินทร์นี่ไม่ได้เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลย อยุธยายังได้เป็นเมืองขึ้นบ้าง มากรุงธนบุรีก็ไม่ได้เป็นเมืองขึ้น รัตนโกสินทร์นี่ก็ไม่ได้เป็นเมืองขึ้น อยุธยายังเคยเป็นเมืองขึ้นหงสาวดี สองครั้งครั้งแรก แล้วก็ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนี่เป็นเมืองขึ้นหงสาวดีอยู่7 เดือน แต่มาเป็นรัตนโกสินทร์บัดนี้ รอบบ้านเรานี่ มาเลเซียสิงคโปร์ เขมรลาว เขมร โอ้ลาวนี่เป็นของเรา เวียดนามพม่าอินเดีย เป็นเมืองขึ้นทั้งหมด แต่เราตัดลาวออก ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แบ่งให้ฝรั่งเศส เขมรอีก เวียดนาม กรุงฮานอยเมื่อก่อนก็เป็นเมืองขึ้นเรา ตอน กรมราชวังบวรมหาศรีสุรนาถสวรรคต เจ้าเมืองฮานอยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนี่ตั้งนาน เอาข้าราชบริพารเข้ามา ช่วยทำพิธี เป็นผู้ เจ้าเมืองฮานอยนี่เป็นผู้ที่ให้ความเคารพนับถือ รัชกาลที่หนึ่งกับ กรมราชวังบวรมาก แต่ดูจากประวัติดูจากอะไร เป็นคนที่ซื่อสัตย์ กรุงฮานอย พอเรารำลึกถึงบรรพบุรุษต่างๆแล้วบัดนี้ลองมาทำใจของเราดู โดยการกำหนด บริกรรมภาวนา หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนี่ท่านถือการกำหนดบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นหลัก พยายามนึกพุทโธพุทโธพุทโธ ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรมภาวนา พอจิตตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรมภาวนาแล้วบัดนี้ ว้าไม่ไหวแล้วแน่นหน้าอก ไปเลิกกันหลวงพี่ รบกับพวกนี้รบไม่ไหว